สวัสดีครับ ก็เจอกันนะครับอีกรอบหนึ่งนะ ครับก็ข้อมูลข่าวสารนะครับยังเหมือนเดิมนะทั้งเศรษฐกิจทั้งสังคมทั้งการเมืองนะครับนำมาเล่า มาบอกกล่าวนะครับต่อพี่น้องประชาชนนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับว่า มีนะครับอะไรกันบ้าง ประเด็นนะครับที่ ยังไม่ตกเทรนเนี่ยนะซึ่งเป็นที่สนใจนะครับของพี่น้องประชาชนในวงกว้าง นั่นก็คือนะครับในเรื่องของคดีฉ้อฉล นะครับฉ้อโกง กรณีของ The Icon Group ตอนนี้ก็นะ หลายวันนะครับปฏิติดตามต่อกันไป จนสุดท้ายนะคดีความ ได้สร้างความเสียหายนะครับมากมาย แล้วก็มีคนที่เกี่ยวข้องนะครับในเรื่องต่างๆเหล่านี้ ตัวละครนะครับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับกันทุกวันทุกวันทุกวัน ฉะนั้นนะครับเรื่องนี้ต้องติดตามกันให้ดี บางทีเนี่ยสิ่งที่เราได้เห็นอาจจะไม่ใช่นะครับอย่างที่เราเห็นก็ได้ สิ่งที่มันเป็นอยู่เนี่ยบางทีอาจไม่ใช่ สิ่งที่เราคิดไว้เหมือนกันนะเพราะว่าสิ่งดีๆอาจจะร้ายขึ้นมาสิ่งร้ายๆอาจจะดีขึ้นมาก็ว่ากันไปแต่ทุกอย่างนั้น คำตอบก็อยู่ที่หลักฐานนะครับเป็นสำคัญ แต่สิ่งสำคัญไปมากกว่านั้นคือกรณีเนี้ย มันได้ประจานนะระบบ ไม่ว่าจะเป็นนะครับในเรื่องขององค์กร นะของภาคเอกชน หรือจะเป็นนะครับในภาคของประชาชน นะในภาคส่วนของข้าราชการจนไปถึงบรรดานักการเมืองนะมีส่วนเกี่ยวข้องกันไปหมด แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะวันนี้ความชัดเจนเนี่ย ยังไม่มี ให้กับสังคมนะครับโดยเฉพาะข่าวคราวนะครับที่ออกมานั้นเนี่ยนะมันสร้างความสับสนกันค่อนข้างจะมาก และล่าสุดนะครับกรณี ของ The Icon เนี่ยนะทำไปทำมาแล้ว คดีความต่างๆนั้นตอนนี้ตกไปอยู่ในความรับผิดชอบของ ดี เอส ไอ นะซึ่ง นี่คือหนึ่งประเด็นนะครับที่ต้องบอกพี่น้องประชาชนนะครับติดตาม ส่วนในเรื่องของการบ้านการเมืองนะครับอย่างที่บอกกันไปนี่แหละนะโดยเฉพาะการบริหารงานของ แพทองธารชินวัตรนะซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่ามีการสำรวจนะครับทางโพล นี่นิด้าเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่ที่รัฐบาลแพทองธารนี่จะอยู่ครบเทอมจนไปถึงนะครับ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แต่เขาก็มองนะว่าหากจะเกิดนะครับไม่ถึง อย่างที่โพลมีการสำรวจเนี่ยนะอาจจะไปติดขัดนะครับบ้างโดยเฉพาะในเรื่องของนิติสงครามนะถ้าหากว่าจะติดก็คือไปติดในส่วนตรงนั้นนี่แหละ ครับร้อยละสี่สิบเอ็ดนะครับเชื่อมั่นนะครับว่าจะไปต่อได้นะนี่ก็เป็นนะครับความหวังความคิดเห็น นะโดยเพราะความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนนี่เขาคิดว่านะครับแพทองธารจะอยู่ครบเทอมนะ ครับแน่นอนนะเรื่องหนึ่งนะที่สำคัญก็โดยเฉพาะนะครับในเรื่องเศรษฐกิจ ซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้อย่างที่เราบอกกันไปเนี่ยการจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนนะก่อนครบวาระเนี่ยแน่นอนนะครับว่าเรื่องเศรษฐกิจนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นเรื่องยากนะครับที่จะเกิดความเชื่อมั่นนะครับต่อ พี่น้อง ประชาชนของเรานะ ครับเราคงเห็นกัน นะหลายเรื่องอย่างที่บอกกันไปศึกบูล้างผลาญ ตอนนี้ก็แม่งน่าจะเป็นตำนาน <laughs> นะ เป็นตำนานนะครับถล่มนะครับประเทศไทยกับดิไอคอน นะล่อกันนะครับนัวเนียกันไปหมด วันนี้ยังไม่มีตอนจบ ซึ่งวิบากกรรมนะครับต่างๆเหล่านี้นี่โอ้นะมีทั้งดารงดารา นี่ก็ชดใช้กรรมนะครับอยู่ในคุกกัน เดี๋ยวภาคสองนี่นะหักมุมเป็น ปมลึกลับ ที่มันซับซ้อนนะครับ เมื่อนักร้องนี่กลายเป็นโจรปล้นโจรแฝงตัวตบทรัพย์ตกเป็นจำเลยโดดเด่นข้อหาหนักช็อตหักมุมนะครับซ้อนหักมุมเนี่ยมันก็ต้องมีนู่นนะครับภาคสามภาคสี่ตามมาแน่นอน เพราะอะไรรู้ไหมทนายหน้าหอคนดังฉาบหน้าเนี่ยเขาเล่นบทพระเอก เป็นพ่อพระโดนจิกหน้ากากแท้จริงนะครับ เป็นตัวโกงยักยอกทรัพย์นะครับเหยื่อเป็นเงินถึงเจ็ดสิบนะครับถึงร้อยล้านบาทนี่แหละนะซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้นะมันมันต้องบอกนะครับว่ามัน มันมันยิ่งกว่า กว่ากว่าหนังซีรีส์เกาหลีอ่ะ แต่นี่เป็นซีรีส์ของประเทศไทยนะจับกระแส Talk of the Town ชาวบ้านร้านตลาดสภากาแฟเนี่ยวันนี้เขายัง จดจ้องนะครับอยู่กับปรากฏการณ์นะเพลิดเพลินไปกับเรื่องจริงนะครับยิ่งกว่าหนังนะครับโดยเฉพาะละครไทยนี่นี่ฮะกระแสนะครับจิกหน้ากากคนดังนะครับสีเทาทั้งหลายวันนี้เรตติ้งเบียดข่าวการเมืองลดโทนลดแรงกันลงไปค่อนข้างจะมาก อารมณ์จริงๆนะครับปากท้องวันนี้เป็นไงยังอิ่มชาวบ้านยังไม่มีอาการหงุดหงิดนะครับโมโหหิวตามเงื่อนไขสถานการณ์นะครับที่มันเอื้อกับรัฐบาลนะครับแพทองธารชินวัตร คือก็เป็นจังหวะที่มีโอกาสนะครับได้พักบ้างนะได้สูดดมนะครับ โดยเฉพาะหายใจนะหายคอนะครับกันได้บ้าง ครับโดยเฉพาะนิด้าโพลล่าสุดเขาเปิดผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนนะครับส่วนใหญ่ร้อยละสี่สิบเอ็ดนี่นะเขาเชื่อว่าผู้นำคนสุดท้องของตระกูลชินวัตรเนี่ยเขาบอกจะลากยาวนะไปจนครบเทอมในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คือมองข้ามจุดศูนย์ถ่วงนะครับโดยเฉพาะปมที่จะสะดุดก็คือในเรื่องของนิติสงคราม นี่ฮะหมายเหตุในชุดคำถามเดียวกันก็คือนิด้าโพลก็ฟันธงปัจจัยส่งผลให้รัฐบาลแพทองธารไปต่อไม่ได้ อันดับหนึ่งร้อยละสามสิบสี่เนี่ยเขาบอกนะครับว่า รัฐนาวาของเพื่อไทยจะคว่ำเพราะบริหารเศรษฐกิจล้มเหลวเขาว่าอย่างนั้น นี่ฮะปัจจัยเจ๊งก่อนกำหนดขึ้นอยู่กับสถานการณ์ปากท้องที่มันไม่เป็นไปตามสัญญาและการคาดหวังนะครับยี่ห้อของ ชินวัตรนะครับฟื้นความกินดีอยู่ดีใน บริบทนะครับของทักษิณชินวัตร เนี่ยแล้วก็เหมือนนะครับมันจะเร่งรับตีโจทย์ปัญหาตามโพลทันทีเลยจังหวะประจวบเหมาะเหลือเกินนะครับที่ นายกนะครับแพทองธารชินวัตรเนี่ยเขาก็มีการเปิด โดยเฉพาะทำเนียบรัฐบาล รับสมุดปกขาวนะครับจากคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นหอการค้าเอ่ยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารไทยเนี่ยนะ คือมีการรวบรวมนะครับปัญหาแล้วก็มีข้อเสนอต่างๆเนี่ยนะครับที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นระยะกลางระยะยาวควบคุมทั้งภาคการค้าบริการการเกษตรการท่องเที่ยวและภาคอุตสาหกรรมโอ้นะอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละ Take Action Show ระบบบริหารนะครับเพื่อที่จะ ขับเคลื่อนนะครับอย่างเป็นรูปธรรมกันต่อไปแล้วก็มีการนะครับที่จะเร่งโดยเฉพาะการปั๊มชีพจรกู้สัญญาณชีพในเรื่องเศรษฐกิจจากวิกฤตขั้นตรีทูตนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนี่แหละครับอารมณ์แบบที่ฝ่ายค้านเนี่ยนะวันนี้ก็ยังลุ้นเอาใจช่วยเต็มที่ นะคือเป็นมันก็มันไม่ได้มีอะไรมากมายนะเป็นคำแนะนำนะครับของฝ่ายค้านอย่างสิริกัญญานะสสบัญชีรายชื่อนะแม่ทัพหญิงค่ายประชาชนเขาก็บอกยังพอมีเวลานะยังไงก็ให้รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยเร่งรัดออกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นระยะยาวเนี่ยออกมาให้มันรวดเร็วยิ่งขึ้นนะมันน่าจะพอยืดระยะเวลาการทำงานของรัฐบาลนี้ไปได้นี่ฮะคือสปิริตเนี่ย ผมอยากเห็นได้อย่างเนี้ยนะคือฝ่ายของฝ่ายค้านทำงานการเมืองอย่างสร้างสรรค์นะครับมีการติติงนะครับในแบบฉบับนะครับที่ เป็นผลประโยชน์นะครับของประเทศและประชาชนนี่คือสปิริตไง นะไม่มีการแข่งขันคู่แข่งให้สะดุดล้มมีอันเป็นไปก่อนกาลเวลานี่ฮะวิถีการเมืองของคนรุ่นใหม่นะพร้อมเล่นตามกติกาไปจนจบการแข่งขันนั่นเขาเพราะรู้ดีไงว่าถึงไม่แช่ง ถึงไม่เตะสกัดรัฐบาลก็ใช่ว่าจะเคลียร์โจทย์หินนะครับพ้นทางง่ายสภาพอย่างที่กำลังเป็นเนี่ยนะโดยเฉพาะทีมเศรษฐกิจนะครับวันนี้เขาอ่านทะลุไง เขามองเห็นไงระยะยาวเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องความเชื่อมั่นล้วนๆฉะนั้นรัฐบาลเพื่อไทยนะครับแต้มต่อเรื่องชื่อเสียงทำให้เศรษฐกิจดีได้เนี่ยนะ ยังไงก็อย่าให้เสียชื่อ เพราะตั้งแต่ไทยรักไทยนะตั้งแต่การบริหารงานของทักษิณชินวัตรนี่นะในเรื่องเศรษฐกิจนี่นะเป็นที่เลื่องลือ เป็นที่เลื่องลือนะนโยบายที่ทำให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยฉะนั้นอย่าให้เสียชื่อต้องรีบกู้ความเชื่อมั่นกลับคืนมาให้ได้หากว่าแก้เศรษฐกิจไม่ได้นะ อย่างที่เคยหาเสียงอย่างที่เคยพูดอะไรไว้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยนะ ไม่รู้นะเกิดไปยุบสภาก่อนครบวาระเนี่ยความเชื่อมั่น มันสะกดง่ายแต่เอาจริงๆนะโหมันยากเย็นเหลือเกิน ซึ่งก็โฟกัสนะครับวงดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมีแต่เพื่อนกิน มื้อหรูอยู่สบายนะครับรอปาดหน้าเค้กเอี่ยวชิ้นปลามันไม่ทันเริ่มเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ คาสิโนเสรี วันนี้นะครับจ้องแชร์นะครับบ่อนทัวร์โปไฮโลน้ำเต้าคาสิโนไทยบ้านนี่ธรรมชาติรัฐบาลผสมนักเลือกตั้งอาชีพเลยนะโหนขบวนนะครับอำนาจนิยมเพื่อปากท้องของตัวเองนัวเนียไปหมดกับ อาการนะครับอ้างปากท้องประชาชนนี่ฮะเครดิตความมั่นใจในสายตานักลงทุนเนี่ยเทียบกันอย่างน้อยนะครับยังน้อยกว่าทีมของรัฐบาลคอสอชชุดแรกนะครับโดยซ้ำไปนะครับทำงานตามแผนนะไม่มีนะครับสิ่งที่บางทีกระดากหูกระดากตากระดากปากนะครับหลายคนฉะนั้นโพลเชื่ออยู่ครบวาระแต่ สำคัญที่สุดคือรัฐนาวานี้ โดยผู้นำนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับแพทองธารชินวัตรนี่นะ จะเชื่อและทำได้หรือเปล่าตรงนี้นะมันเป็นคำถามไง มันเป็นคำถาม ว่าจะทำนะครับในเรื่องนี้ต่างๆอย่างนี้อย่างไรนี่นะมันมันเป็นเรื่องที่ต้องบอกเลยครับว่าวันนี้นะโอกาสนะโพลเนี่ยมีการสำรวจกันมาแล้วแต่แน่นอนนะวันนี้อย่างที่บอกกัน เศรษฐกิจมันเป็นความเชื่อ ฉะนั้นนะครับผลโพลต่างๆอย่างเงี้ย ใครที่วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยอยู่ไม่ครบเทอมอะไรต่อมีอะไรนะมันมีปัจจัยเสี่ยงอย่างนู้นอย่างนี้ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะ รัฐบาลโดยเฉพาะนะครับพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเนี่ยนะจะต้องทันเกมในทางการเมือง เนี่ยผลสำรวจนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะ แม้มันจะเป็นโจทย์หิน เงื่อนไขชี้ขาดนะครับรัฐบาลจะครบเทอมหรือเปล่าก็อยู่นะครับที่ในส่วนตรงนั้นแต่ในขณะเดียวกันนะครับอย่างที่เราบอกกันนะครับวันนี้เนี่ยนะสัญญาณ หนักๆนะครับมันเกิดขึ้น สัญญาณหนักๆนะครับมันเกิดขึ้น และไม่รู้นะครับว่าจะไปในทิศทางไหนกันได้โดยเพราะ บ่วง ในเรื่องนะครับของการเมืองเนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง เราบอกนะครับโดยเพราะกรณีนะครับของดิไอคอนเนี่ยนะวันนี้ก็แรงยังไม่ตก หลุนชะตานะครับภายหลังนะ ตัวเป้งๆทั้งหลายถูกลากเข้าไปขังในเรือนจำแต่สังคมนะครับยังไม่ละเลย โดยเพราะยุทธการทลายแก๊งแชร์ลูกโซ่นะจดจ่ออยู่กับ ในเรื่องนะครับของวาระการโกงแห่งชาติ โดยเพราะนะครับการหักมุมเข้าหาเหล่าบรรดานักร้องบรรดาทนายหน้าหอ อย่างที่บอกกันนะครับบทหน้าก็เป็นแม่พระ เป็นจิตอาสาที่แท้จริงแล้วก็คือซาตานนี่แหละ วันนี้โดนขุดประจานนะครับถ้าแท้แฝงตัวร้ายแก๊งโจรปล้นโจรส่วนไอ้ที่จะพาดโยงนะครับไปล็อกคอ บรรดาเทวดาทั้งหลายนี่นะ เพราะตัวการนะครับอุปโลกพยานลับเอ่ยการแฉตงอารักขาแก๊งโกงแชร์ลูกโซ่เนี่ยนะให้นักการเมืองระดับชาติเป็นเงินคริปโตหลักหมื่นล้านนี่นะ การปั้นข่าวให้สังคมนะมโนตามเป็นตุเป็นตะแต่สุดท้ายยอมรับสารภาพกับตำรวจสอบสวนกลางอ้างกูเรื่องขึ้นมาลอยๆนะครับแค่เหลี่ยมเขี้ยวแก๊งอาชญากรเพื่อที่จะเบี่ยงเบนนะครับประเด็นของรูปคดี นี่ฮะอาศัยนะครับปฏิปต่อนะครับจอมตบทรัพย์หลงกลบอสตัวใหญ่ของแก๊งธุรกิจขายตรงสีเทา สุดท้ายล่อด้วยเครื่องเซ่นไหว้นะครับอัดเทปบรรดาคลิปของสัมภเวสีทั้งหลาย จึงได้เห็นนะครับสันดานแท้ๆของคนพวกนี้ที่แฝงอยู่ ในอานัตนะครับลุกขเทวดาบ้านป่าโดนลากคอแห่ประจานขึงพืชสังคมรุมประนามกันทั้งบ้านทั้งเมืองแต่เอาจริงแล้วนะหลักฐานคาหนังคาเขาคลิปเสียงที่สามารถพิสูจน์ได้ทางเทคนิคเนี่ยน่าจะเอาผิดได้ก็แค่ลูกกระเป๊กนะสัมภเวสีที่ติดบ่วงเล็กๆเท่านั้น นี่ฮะ ได้บรรดาบรรดาตัวกระจอกกระจอกท้ายแถวเนี่ย นี่ฮะแนวโน้มนะครับวันนี้มันเบาหวิวโยงไม่ถึงเทวดาบ้านป่าอย่างที่กองแช่งไงนะเขาลุ้นกันอยู่ในเวลานี้ นี่ฮะนี่คือคือเอี่ยวโยงการเมือง ในทางกฎหมายคดีดีไอคอนเนี่ยนะ แค่บิดนะครับเบียดพื้นที่ข่าวกลบกระแสหนักๆของรัฐบาลจังหวะนะครับแพทองธารวันนี้กำลังเผชิญโจทย์สถานการณ์ยากอาการขยับตัวก็ลำบาก เรื่องอะไรฮะ กัปตันทีมนะครับคุมโดยเฉพาะการบริหารทิศทางมันไม่ได้ตามอย่างที่ธงไปสู่จดหมายอย่างที่คิด เราจึงได้เห็นนะครับวงดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะ บางครั้งมองเห็นเหมือนเป็นอีเวนต์พรางตาไม่อาจจะกลบรอยแยกที่มันเชื่อมไม่ติด โฟกัสเลยนะครับที่ทางข่าวเนี่ยนะมันมุ่งไปนะครับที่เมนูนะอาหารกินดีอยู่ดีอาการผู้นำที่ออกตัวเลยนะครับว่าคุยกันเรื่องแบบขำๆตลกเฮฮามากกว่าเนื้อหาในสาระในการเจรจาเขาว่าอย่างนั้น นะเคลียร์ปัญหานะการทำงานที่มันไม่ไปในทางเดียวกันคือมันสะท้อนไงครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ ไม่มีใครกล้าพูดความจริง นั่นก็คือเรื่องขัดคอกันนี่แหละนั่นแหละครับนำมาซึ่งปรากฏการลักหลั่นในการลงมติรับข้อสังเกตรายงานคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาแนวทางการตราพรบนิรโทษกรรม นี่ฮะทีมของ ชุดใหญ่เขาเนี่ยนะ วันนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะจะสับขาหลอกคนดูหรือแบบไหนอย่างไรแต่อาการงงๆมันเกิดขึ้นแม้แต่กระทั่งนะครับสสเพื่อไทยหนึ่งร้อยสิบห้าคนเนี่ย ตบเท้าโหวตคว่ำข้อสังเกตคณะกรรมาธิการที่คนของเพื่อไทยเองเนี่ยนั่งแท่นเป็นประธาน ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านั้นที่ประชุมพรรคเพื่อไทยเขาก็มีมติเห็นชอบกับข้อสังเกตดังกล่าว นี่ฮะล่อกันแบบนี้เกิดกันจนป่วนตามฉาก ไม่รู้นะครับว่าจะเล่นงิ้วนะครับฟาดปากกันเองหรือเปล่านะครับอย่างที่สังคมได้เห็นนะครับก่อนหน้านั้นอารมณ์ตึงนะครับคนอย่างพิเชษฐ์รองประธานสภานี่ก็อย่างเพื่อไทยทำหน้าที่ในการประชุมนะล่อกันนะครับชลน่านสีแก้วนะครับเอ้ยชลกานสีแก้วนะครับพรรคเดียวกันนะจากจังหวัดน่าน นี่ฮะ ดีกรีนะครับต่างๆเหล่านี้นะครับโดนเกมอำนาจบีบ ไปไม่เป็นนะครับเก็บกดนะครับจน ไม่รู้จะไปทิศทางไหนคือตามรูปการนะครับไม่ต้องกลับไป ให้ระดับเซียนการเมืองเขามองหรอก